น้องบ้านตาเป็กพี่น้องบ้านยางเก่า นะครับเทพเนรมิตเที่ยวนี้คู่นี้ ว่าใครจะเก็บ3 แต้ม ได้อีกครับอาจารย์ครับ
เอาละครับท่านผู้ชม แม่ ถือว่าไม่ธรรมดาครับ สุดยอดทีเดียว ขอบคุณท่าน นายกครับขอบคุณทีมงานผู้บริหารขอบคุณท่านสมาชิกขอบคุณเจ้าหน้าที่พนักงานทุกลำครับที่ร่วมไม้ร่วมมือกันวันนี้
นครนั้น ยังไม่มีคะแนน ส่วนเทพ เนรมิตนั้นมีแล้ว3 แต้ม เอาเลยครับเที่ยวนี้ถือว่าเป็นเรือถูกคู่คนดูถูกใจครับ
เอาละครับท่านผู้ชม มาดูเหมือนกันเที่ยวนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับท่านหัวหน้า เรือในทราบเมื่อกี้บอกว่าต่อแจ้งวันนี้ยังไม่มีคะแนนเลยหัวหน้า ออกมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละว่ากันพี่น้องชาวได้ออกมาฟ้าสถานที่สะเทือนขับเคลื่อนด้วยแรงอัศด้วยเดสปีดดีตัวทิ้งออกมาเหมือนกับพกข้าจะระเบิดเกิดเป็นไฟต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีเทพนฤทธิ์ล่องน้ำสีแดงเจอกับแจ้งนครลูกเหลืองนาวาล่องน้ำสีน้ำเงินว่าแล้วว่าแล้วเรือทั้งสองลำคุยกันมาลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างคิดต่างใจต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างคนต่างคนต่างมีตีจากกระชากแรงแสงกันออกมาและจ้า
เอาละที่ท่านผู้ชมเหลือทั้งสองลำตอนนี้คุยกันเมื่อไรก็เทพเนรมิตได้ล่องน้ำแดงเจอกับแกงนครรุ่งเรืองนาวานั้นล่องน้ำสีมันโอ้โหใส่กันคนละจังสองซึ่งจะเป็นวันนี้แกงนครบอกว่าไม่ยอมเทพเนรมิตบอกว่าไม่ยอมครับตอนนี้หำหันกันมาโคกีตัวทีน้ำแตกกระสานสร้างเสร็จเป็นฝูฟองเลยที่สนามตอนนี้เทพเนรมิตจะยอมไม่ยอมเทพเนรมิตจะยอมไม่ยอมตุ้งเมืองนาวาบีเข้ามาโคกีตัวทีหัวต่อหัวเริ่มโคกีเอาเลยท่านผู้ชมอีกประมาณ200 เมตรจะเข้าสู่เส้นไขจะดีกันจะอยู่แล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงว่ายังไงก็เห็นเท่าที่เห็นแล้วครับไม่ธรรมดาใกล้จะถึงเส้นสุดท้ายเท่าไหร่ยิ่งเบียดยิ่งบี้ยิ่งบี้กันมาไม่ธรรมดาแล้วไม่มีใครอยากแพ้ไม่มีใครอยากตกรอบเพราะว่าไม่มีถ้วยของตอนนี้ไม่ได้ถ้วยของพยายามเบียดกันมาพยายามเบียดเสียดสีพยายามเบียดจี้พยายามเบียดจี้ดูซะจี้ถึงไหนเอาแล้วก็ระเบิดใส่กันมาเต็มๆใส่มาเข้มๆแล้วจ้า
เทพ
สุดท้าย
พรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
พี่น้องมาขึ้นตาสวนบอก
กรรมการเส้นชัยครับร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดง เทพเนรมิตครับเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้